การทดสอบอย่างเป็นทางการของศึก โมโตทู และ โมโตทรี เวิลด์ แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสี่ ที่มีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ หนึ่ง มีนาคมที่ผ่านมา เป็นเวลาทั้งสิ้น สาม วัน โดยในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ไทยฮอนด้ามีนักบิดภายใต้โครงการ ฮอนด้า เรซ ทู เดอะ ดรีม เข้าร่วมการแข่งขัน เวิลด์ กรังด์ปรีซ์ ถึง สอง คน นำโดยก้องสมเกียรติจันทราเจ้าของหมายเลข สามสิบห้า ในรุ่น โมโตทู จากสังกัด อิเดมิตสึ ฮอนด้า ทีมเอเชีย และก้องทัชกรบัวศรี นักบิดรุ่นน้องที่ขยับขึ้นไปแข่งขันในรุ่น โมโตทรี เต็มฤดูกาลในสังกัด ฮอนด้า ทีมเอเชีย ก้องสมเกียรติจันทรายอดนักบิดไทยจากโครงการ Honda Race to the Dream ทะยานรั้งท็อป หก ปิดจ็อบเทส โมโตทู เวิลด์ แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสี่ พร้อมทุบสถิติสนามเซอร์กิโต เดคาเลส ประเทศสเปน ก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ ขณะที่ก้องทัชกรบัวศรียกระดับต่อเนื่องใน โมโตทรี ตลอด สาม วันของการทดสอบ ผลการทดสอบตลอด สาม วันปรากฏว่าก้องสมเกียรติจันทราเจ้าของรถแข่งหมายเลข สามสิบห้า ทะยานขึ้นไปรั้งอันดับ หก ในช่วงสุดท้าย โดยเวลาต่อรอบ หนึ่ง นาที สี่สิบจุดสี่เก้าแปด วินาที เร็วกว่าสถิติอย่างเป็นทางการของสนามแห่งนี้ ก้องสมเกียรติเผยว่าการทดสอบเป็นไปอย่างราบรื่น และเราก็พอใจมากกับทิศทางของยาง ตนพยายามออกไปทดสอบ setup ใหม่ๆ ตอนนี้เราพร้อมแล้ว และจะทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างผลงานให้ดีที่สุด เชื่อว่าจะเป็นปีที่แข็งแกร่งของเรา ด้านก้องทัชกรบัวศรี rookie ชาวไทยในศึก โมโตทรี เวิลด์ แชมเปี้ยนชิพ เจ้าของหมายเลข ห้า จาก ฮอนด้า ทีมเอเชีย ทำงานอย่างหนักในการทดสอบ สาม วันที่เคเลส โดยเฉพาะการปรับตัวเข้าหารถแข่งใหม่ และการค้นหา setting ร่วมกับทีม ก่อนจะจบการ test ในอันดับที่ ยี่สิบสาม โดยเวลาต่อรอบ หนึ่ง นาที สี่สิบหกจุดสี่หนึ่งสาม วินาที นับเป็นผลงานที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม สองนักบิดไทยภายใต้โครงการ Honda Race to the Dream จะมุ่งหน้าสู่ประเทศกาตาร์เพื่อดวลความเร็วสนามแรกของฤดูกาล ระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ มีนาคมนี้ ที่ลูเซลอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตในรายการกาตาร์กรังด์ปรีซ์ ทั้งนี้แฟนความเร็วสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของนักบิดไทยอย่างก้องสมเกียรติจันทราและก้องทัชกรบัวศรีแบบเต็มฤดูกาลได้ที่เพจ Facebook Honda Racing Team